ตอนนี้กูจะขาย Rapid SR หนึ่งศูนย์แปด จะมาพร้อมกับรูปทรงที่เป็นแนววินเทจคลาสสิกสไตล์อิตาลีคิ้วโครเมียม สีเงิน ตัดกับล้อสีดำ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ เบรกเป็น ซี บี เอส มี สาม สีนะครับ มีสีฟ้า ขาว ดำ สามสีก็มีความสวยงามที่แตกต่างกัน <laughs> จะพูดทำไม <laughs> ไฟหน้าครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เบาะจะแบ่งเป็น สาม ช่วงนะครับ จะมีตรงนี้เป็นช่วงนั่ง ตรงนี้เป็นช่วงคนซ้อนและมี rack ท้ายมาให้ คนซ้อนเนี่ยสามารถถอดออกได้ รุ่นนี้มาพร้อมเรือนไมล์แบบ แอล ซี ดี นะครับ Eco สอง Street สาม Sport เวลาเราใช้จริงเราก็ใช้ สาม ไม่ได้เลยครับ อ่า การใช้งานนะครับ ตอนนี้เวลาเราอยู่ในโหมด P เราจะใช้งานไม่ได้นะครับ นี่ เวลาเราจะใช้เรากำเบรกหนึ่งทีแล้วกดปุ่ม P ปึ๊บ นี่ Ready พร้อมแล้ว เราก็เดินทางได้เลย ปิ้ว <laughs> ตัวนี้การวางขาก็โอเคเลยครับ ไม่ได้มีการแบบยัน อ่า เพราะปกติรถไฟฟ้าบางรุ่นเขาจะวางแบตไว้ที่ข้างล่าง รุ่นนี้มันวางแบบอยู่ในนี้ ทำให้การวางขา วางสบายปกติ พื้นที่ก็ข้างหลังก็ยังเหลือเยอะ มาพร้อมแบตเตอรี่สองลูกนะครับ นี่ครับใต้เบาะก็เราจะเปิดออกงี้ อันนี้จะเป็นแผ่นกันครับเพื่อความเรียบร้อย เราเปิดออก อันนี้ผมยิงน็อตออกไปแล้ว อืม ทีนี้เราก็เปิดออกได้เลย ปึ๊บ นี่ ก็จะเจอแบตสองลูกครับ แบตลิเธียมสองลูก ซึ่งสามารถยกออกมาชาร์จได้เลยครับ นี่ยกปึ๊บ นี่ครับ ตัวแบตมีสองลูกนะครับ สามารถชาร์จพร้อมกันก็ได้ หรือว่าจะยกลูกหนึ่งชาร์จทีละลูกก็ได้ และในส่วนของการใช้งานเราจะใช้ทีละลูกก็ได้เหมือนกันครับ ไม่จำเป็นต้องใส่สองลูกพร้อมกันก็ใช้งานได้ ก็เสียบนี้เข้าหัวแบตปึ๊บ แค่นี้เลยครับ ที่ชาร์จก็จะทำงานแล้ว นี่ครับ แดงคือชาร์จอยู่ เขียวคือเต็ม แค่นั้นนะครับ ดูแค่นี้ แดงกับเขียว การชาร์จแบตที่รถนะครับ ที่ชาร์จจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เราก็ดึงมันออกมา ก็เปิดฝานะครับ เสียบที่ชาร์จเข้าไปได้เลยครับ นี่ เสียบให้มันดังแก๊กนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ใครสนใจรุ่น เอส อาร์ หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ราคาเต็ม เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รับส่วนลดรัฐบาล หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท เหลือเพียง หกหมื่นสองร้อยสี่สิบ บาทครับ แล้วมีโปรคือออกรถศูนย์บาทตอนนี้ ฟรีทะเบียน ฟรีพรบ ฟรีประกันรถหายทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฟรีค่าส่งด้วยในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล ใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ที่เพจ MyEV ครับ หรือว่า ไลน์ แอด แอดไซน์ MyEV หรือว่าโทร ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า สอง หก ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารวงการ อี วี นะครับ กดติดตามไว้เลย